แม่มดแห่งความมืดเอเลน สวยละ โอ้ยโอ้ย นี่นะนี่นะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเธอ อะ ฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเอาใหม่ทุกคน อ้อ อ้อ โอ้ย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 จะตายค่ะจะตายมีหน่วยงานไหนเข้าช่วยเหลือมาเจนเจียได้บ้าง อ่ะ ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ โอ้ไม่นะ น่าจะหลบก่อนเมื่อกี้ โอ้ยอ๋อฉันยังจับทางมันไม่ได้เลยอ่ะเจอ ตอนเกงกี่มันแรงอ่ะแล้วนางกลายเป็นอะไรนะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะโอ้โห ขอโทษนะให้ฉันตายเถอะไม่มีฮิวแล้ว ว่ามีแค่เธอเท่านั้นที่จะช่วยโลกนี้ได้ให้โลกช่วยตัวเองได้ไหม อ้อไม่นะ <laughs> อ้อ อ้า พระเจ้าไม่นะ อ้อ โอ้อ้าว อ้อ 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 โอ้ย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 ปล่อยนะปล่อยพิษใจนะ อ้ออ้าว โอ้ยโอ้ย โอ้อ้าว ทำอะไรทำอะไรทำอะไร โอ้ยหิวไม่ทันพี่นกฉันหมดมุกแล้วโอ้ อ้า อ้า อ้าอ้าว ไม่นะ โอ้พระเจ้า เรามันดื้อนะเรามันดื้อย้ำคิดย้ำทำจบไม่ได้ถ้าฆ่าไม่ได้ อ้า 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 โอ้ยโห คน อ้า ว้าเกิดกี่ชาติหนูก็จะตีพี่ต่อไปค่ะจบชาตินี้พี่ตายปุ๊บหนูหยุดเล่นเกมนี้เลย อุ้ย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  ฮึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนางแปลงร่างแล้ว อุ้ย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  เว็บสุดท้ายแล้วเว็บสุดท้ายแล้ว มันหลบค่อนข้างยาก อ๋อ มีจังหวะฮิว มีจังหวะฮิว ฮึบ ฮึบ ฮึบหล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 บ ทำอะไร ทำอะไร คุณพี่ทำอะไร โอ้ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเค ยาตา จบแล้ว ทุกคน